มา
สวัสดีครับวันนี้เราช่อง Meekhao กับคลิป Vanguard V-Standard ระหว่างโรเซเลียปะทับกับดีลิเตอร์
ไอ้นี่ท่องแม่นว่ะ
เอ้ย
หลังจากนี้ลืมแล้วพูดไม่ได้
สคริปต์สคริปต์
English version I need English version
ยังเล่นเวอร์ชันเอ่อ hello everyone this MeeKhao Channel today is fight between Roselia Bang Dream แก๊งแบงดีม
แก๊งแบง
versus
เดี๋ยว
พออ่านรวบแล้วตลก
แก๊งแบง
Link Joker
ยังแบงดี
แก๊งแบง
Deleter
เทอร่าฟอร์ม
no Deleter
แมงสาบแมงสาบ
ไอ้เหี้ย
ทาโกยากิ
โบะ
อย่าลืม
โอ้โหโยน
สิบ
สิบ
คิวเบสามสิบห้าบาท ค่าสมัครสมาชิกช่อง
เจ็ด
อ่ะพี่จักรยืนพอดี เลย
English version นะเผื่อฝรั่ง
อา
เตรียมวางเลย่ลูกเต๋า
if you want to support us
เออ
เอ้ย
two dollar
two dollar เลยเหรอ
อ่าเอ่อ two dollar
เป็นสอง
ดอลลาร์เดียวเหรอครับ
เออดอลลาร์เดียว
หนึ่งจุดเก้าเก้า
โอ้ย
จำได้เทียบมา
อ๋อ
โอ้โห sub มันมีหลายราคา ถ้ายี่สิบบาทอะดอลลาร์เดียว
แต่ให้เป็นผมก็จ่ายได้สองดอลลาร์เอง
ไม่เห็นมีใครจ่ายเลยแถวนี้
อ่ะ
มียานุวุฒิสมัครคนเดียว
เออพี่ยังไม่รู้ว่าจ่ายยังไงอ่ะตอนแรกจะ
กูยังไม่รู้เลยทำไง
อ๋อถ้าใน
ถามอยู่
มันต้องเปิด
คอม iPhone ใช้ในคอม
มันต้องเปิดคอม ถ้า iPhone ต้องเปิดต้องคอม
iOS ใช้ในคอม
ครับผมไม่มีคอมอ่ะ
ต้องคอม
มึงบอกว่ามึง
แต่คอมคอมกูกำลังจะมาสิ้นเดือนใจเย็นนะ
มึงบอกให้กู sub แต่มึงไม่บอกว่ากูทำไงกูทำไม่เป็น
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวซับให้เดี๋ยวสมัครแค่ไม่รู้วิธี
นี่ไง Android sub ได้เลย
Android กด sub ได้เลย
เสียกี่บาทวะสองบาทนะ
สามสิบห้าบาท
สามเออ
จ่ายเงินสดได้วะ ไม่อยากให้หักบัตรแล้วมึงไป sub ให้กูหน่อยดิ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ มันหักเข้า YouTube
เออเดี๋ยวค่อยไปทำ
จัดไปอย่าลืมว่าใครมีตังค์ก็จัด
จ่ายได้ไอ้เนี่ย
ลืมเนี่ยกูงงเลย
สามสิบห้าบาทไอ้ที่กูซื้อป๊อปคอร์นกินกันตั้งสามสิบบวกน้ำอีกยี่สิบ
กูงงควิกชิลก่อนเลย ไปไหนวะเนี่ยควิกชิลอะ
ใครไม่มีตังค์ก็ปุ่มแดงกดทีเดียวพอ
ควิกชิลไปไหนอะ
แม่แม่แม่
ควิกชิลควิกชิลควิกชิ
แม่
คลิกชิวตะกี้อยู่ที่พี่จักร
ลในนั้นไม่มีครับ
เนี่ย Quick
นี่
นี่
Shield
ไงยืมดิยืม
Quick Shield แบงดีมไป
แบงค์ดรีม
นี่อย่างเท่
โอเคไปนี้
เอานี่ขึ้นทิ้งมือแป๊บนึง
เปิดด้วยดิจะได้เห็นว่าสวย
อันนี้มันต้องคืนนะ
โปรโมทโปรโมท
อะไรอ่ะ
เอาไว้ไว้กับคลิกชิว
โปรโมทกันหน่อย
อันนี้ของผมนี่
ก็ใช่ไง
ทิ้งมือหนึ่งใบ
มึงยังมีโอกาสบอก
ทิ้งยาก
กูรู้นะว่ามึงยังไม่นอน
อุ้ย
อ๋ออันนี้มีมีเคสเฮ้ย first case
ใช่เหรอ
โคตรน่ากลัวอันนี้
อันนี้เหี้ยโอ้โห
คนนี้กูไม่
แล้วก็
แข็งใจอยู่
อันนี้ อันนี้โคตรน่ากลัว
คนนี้กูบอกเลยกูไม่ยุ่งด้วยคนหนึ่งกูเคย
โหดจังวะ
กูรู้นะว่ามึงยังไม่นอน
โดน กูโดนไปทีนึงกูหลอนเลย
โคตรโหดเลย
ลองไปสวนน้ำอ่ะ ไปไหนกัน
ไว้จวน
ไอ้หมามึงคุยดิ คุยก็เฮียแล้วกูโดนจับด้วย
โคตรโหด
เว้ยบอกอยู่บ้าน
อันนี้น่ากลัวจริง
เหี้ยเอ้ยโอ้โห
รุ่นใหญ่
หมื่นห้า
มันใหญ่ใจต้องนิ่ง
กูรู้นะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
นี่
เอาย่างเอาย่าง
ต้องต้องเปิดเพลงนี้เลย เมื่อวิญญาณลา
อ๋อต้องทิ้งอ่ะทิ้งเลยวะ
ยกายล่าง
ทิ้งเลย
โอเค
ไม่มีใครยับยั้งมันได้
ยั้งเธอได้
ไอ้ปันเดี๋ยวโดนอีกสายหนึ่งกูไปแล้วนะ กูไปยุ่งเลยนะ
แปดพัน
กาก่อนมิด
ไอ้เบลอยากชนะมึงคิดนานๆด้วยมึงรอด ไอ้ปันมันคิดนานไม่ได้
สกิลลงแวนโซชาร์จสอง
เฮ้ยอะไรอ๋อสายบัฟ
โอเค
ชาร์จติด โลซิเลียจัว
ไอเพลงติดไหม
แต่แต่ quest ด้วยเหรอพี่ quest ไหน
ตากูไม่มีแรงแล้ว
เพลงก็เป็นโรซิเลียหมดอะเด็กมันโรซิเลียหมดเลยยกเว้นดอ
อันนี้ quest รองอ่ะหรือ quest หลัก อ๋อหรือว่า quest หลัก
มาแค่นี้เถอะไหว้ละ
เพลงไม่ติด
วายละ
โอเค
อย่าเยอะไอ้เหี้ยสู้ยากสัตว์
แล้วพี่จั่วอย่างไหนเอาจั่ว
จอจากไอ้เหี้ยไล่หนึ่งอะ
ไอ้เบลดูเล่นเหมือนไม่สนุกเลย
ตอนนี้แฟนได้แล้ว
เล่น
เดเจนนี่เดเจนนี่ตั้ง
เอ๊ะเปิดไม่เคยเจอ ไอ้ใบเนี้ย
เป็นแล้วก็พอแล้ว
มันเปิดเจอใบเดียวไม่ใช่เหรอ
มันเปิดกี่ใบนะ เปิดห้าหา
มันหา
เปิดห้า
เพลง
หาแค่ใบเดียวเหรอ
หา
หาเพลงเหรอ
หรือ
ไม่หาไอ้หัวดำ
หาเกียรติสามอ่ะ
ไม่กูเริ่ม
หาหัวหน้า
ไม่มันไม่ได้หาสาม
ตอนแรกกูเลเจนเลย
หาหัวดำ
เอาหัวดำ
อืม
หายูกินะเฮียนะฮะ
รีแรงวันแรกกูเลเจนเลย
ไม่ไม่
ต่ำยี่สิบ
เอาหัวดำเหรอ
อ๋อ นี่คือสลีปวงมันเนี่ย
แสดงว่ามึงเล่นนาน
ก็เล่นคนเดียว
เอาหัวดำหาหัวดำ
มา
หัวดำนะไม่ใช่หัว
กูเล่นมานานแล้วกูเบื่อ
ชงยากอ่ะเดฟแบบ
แล้วก็เด็ก
มี
พี่เด่นเลยแบบพี่เด่นชงแบบพี่เด่น
เอาเด็กมา
ไอเดฟชงไม่รู้เรื่องเลยหมูยัดเป่านะสัตว์
เฮ้ย เก็บไปขายต่อเลยซีนมาดีๆนะ
เบื่อมาก
มี
หิวตลอด
เออแต่มันไม่เก่ง
สิบแวน
เปิดไม่เคยเจอชาร์ติเกอร์ตลอดการันตี
มือกูร้อยอย่างวะเนี่ย
มึงเบฟอะ
อันนี้ อันนี้อาโก
นี่คือกี่ใบ
อักโร
นี่เท่าไหร่
เบอร์โก
ยี่แปดฮิตชาร์จ
ฮิตชัดจั่ว
มาเถอะ
ใช่ทัดจั่วเลยเหรอ
ทาโกยากิ
ไม่ไม่ชาร์จแล้วนี้จ่วย
โอม โอเค
สิบสิบ
ไอ้
เออรู้แล้วรู้แล้วเข้าเลยเข้าเลย
วีเดนไอออมตอบพี่นะ
พลังข้างฮิวโหรีบออกมาทำไม
โอเค คิพลัง
สามแปดฮิตชาร์จ
โอ้โห
ฮิวอ้าวไม่ต้องกันเลย
ใช้ skill
นี่ฮิวอยู่นี่ฮิวอยู่นี่
skill ตัวนี้ก่อนละ
อ่ะชาร์จมา
อืม
จั่วก่อนแล้วค่อยชาร์จ หลบ ผ่านแล้ว
อืมแปะแรงด้วย กลับไปมันโดน
เมียไป
เฮ้ยเฮ้ยนิ่งหน่อง
ไม่ใช่ของพี่จักร
พอ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกเขาละเมอตื่นมาเยี่ยว
เสียงแห่งความตาย
ไอ้ความตาย
สิบฮิตเทค
ฮิตไป
โอ้ย
สิบห้าฮิตเทคเหมือนกัน
ฮิตโซวาร์ใบหนึ่ง
ได้หนึ่ง
โอเค
สกิลเข้าโซเมื่อกาด
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เมื่อถูกดีทายอยากการเนี้ย
สิบห้าฮิตเทค
โอเค
ไปก็ได้วะ
ไปนะ บินแล้วนะ
ไปข้าง
ไม่เป็นไร
นี่ไงไฟเบิร์ด
หลัง
ไปเบิร์ด
เข้าเทิร์นดรอ
ไฟเบิร์ด
ฟอสสอง
ไก่ย่างห้าดาว
เฮียไม่หมดอีกแล้ว
แลนวุกลุกแวน
พลัง
เฮ้ยโห อดถ่ายแกนบูเลยล่าสมบัติ
ไก่ย่างห้าดาว
ไอ้เฮียวันพีซ
กิวเปิดห้า
ไอ้เฮียแม่งล่ารางวัลเลย
เฮ้ย เจอ
ดีใจกว่าชนะอีก
สกิลแวนเลย
แล้วมันต้องทิ้งมือไหมหรือว่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่ต้อง
ทิ้งทิ้ง
อ๋อ
ฟรีคอส
ไม่หมายถึง อ๋อ ตอนนี้นี่ไง
ไอเปิดห้านะ
ตอนลุกไง
เอาอีกละเขาร้องเพลงเดียวคนนี้
ล็อกร้องนำเพลงนี้
โอเค
มาเลยได้คิคิกู
มีห่างๆหน่อยแล้วเก็บไปด้วย
รวบ
จะได้ไม่ต้องเสี่ยงลิขสิทธิ์เยอะไง เพลงเดียวพอ
ตัวตีไม่มี เดี๋ยวโดนห้ามขยับ
บายไว้นี่ดีกว่าเดี๋ยวแม่ง
ขยับขึ้นมาก่อนนะ
โอเคโอเค
ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวกูโดนห้ามขยับ
หยุดเจ้าหน้าที่ได้ร้องไปหมดแล้ว หยุดจะขยับ
ไม่มีดนตรีอะไร
เฮ้ย คู่หู
แค่นี้พอก็ได้สองเลน
โอเค สองเลนก็เสียวได้
แล้วมึงจะอือทำไมวะ
เท่าไหร่อ่ะ
บวกหมื่นห้าพี่เดนเอ้ยบวก
ไอ้ไอ้พามอ่ะ
หมื่นหมื่นหมื่นนะ
หมื่นหนึ่ง
ยี่สิบสาม
อ๋อเฮียกันยากมาเข้าเลย
ยี่สิบสามนี่ยากเหรอวะ
อันนี้ไม่ได้บูทนะ มันตั้งอยู่แล้ว
อ๋อได้ไม่เป็นนี่หว่า
เฮ้ย ได้ไม่เป็นนี่หว่า แล้วตกทิ้งเป็นไหมล่ะ
บอกไม่เป็นกัน
เอ้ย
สกิล โซบรัสสี่หนึ่งสองสามสี่
มือหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ทำไมวงมันดูมืดมนเหมือนไม่มีอนาคตจังวะเหี้ย
เฮ้ย
สดใสเลยนะ
หน้ามันดูทึมๆ
เออ
ตอนแบบเป็น
ใช่ไหม
มันดูทึมๆอ่ะ
แบบไอดอลน่าจะ
ต้องลายเซ็นนะ ต้องลายเซ็น
นี่นะสาม
ตัวนี้ดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ตีถอดล่างอะ
เน็กเตด
สามห้า
ได้ลบหนึ่ง
นิดสามห้า
พลังไอ้
เอ้ยเป็นแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย สัตว์ขำ
เกนโยเกนโย
อ่า ตัวนี้
ไอ้ฮีฮีโช
บวกห้าพัน
บอกว่ามีอันนี้ในแวนหรือเรียบอกห้าพัน
ชาร์จอะไรสักอย่างมั้ง
ไม่บูเฉพาะ
เด่นวาง
สามเอ็ดฮิตชาร์ป
ถ้าจะปล่อย
เอาเลยอ้อ
เอาเลยกูไปตีมึงทีหลัง
ชาร์จ
อ่าเริ่มแย่ดีลิทเริ่มแย่
ผ่านแล้ว
แต่ว่า
ชัวร์
การโต้กลับของดีลิเตอร์
ไว้
ลิเตอร์สไตล์แบ็ก
ปัง ตัวนี้ชื่ออะไรวะ
ฟอสองสกรีนนิ่งดีลิเตอร์
นี่ เอาไอ้ศูนย์ดิพลังศูนย์อะ
กิวความหนึ่ง
มีศูนย์เหรอ
เออความไม่เป็นมีมีเกรดสามพลังศูนย์เท่าแวงเขาอะ
จริงนี่ไง
อ๋อ
พลังเท่าแวง
เฮ้ย
ดีลีทมันก่อน
ทาโกยากิ
ทาโกยากิ
มีสองด้วย
นี่ไงขึ้นมา
กูว่าภาพหน้าปกน่าจะเป็นตัวนั้นนะไม่ใช่ตัวนี้
เออ
แล้วมึงดูก่อน
ทาโกยากิ
ทาโกยากิ
ทาโกสี่ไหมเนี่ยเด็กเนี่ย
สี่ดิโคตร
สี่
ตีดิ
เก่งเลย
หิวหรือเปล่าไอ้สัตว์ไม่กินข้าว
ออกแนวหิว
มีกระป๋องวะเนี่ย
ลง
สี่ลูกยี่สิบ
กระป๋องก็มันมีแต่กระบอกแล้วป่ะ
อื
โอ้โหเอ้ย
ม
ลงเรียขาหน้าไม่ไหลล็อกอีกที
เฮ้ยลงเรือ
โรงเรียนไม่เงยนะ
เออ
โอ้ย
ถ้าลงเรือจะไม่หงาย
เอาเรื่องว่ะ
ลงเรียไม่เงยเฮ้ยคุณคุณ
แต่ใครจะทำวะทิ้งเลย
คุณแปลกๆนะครับลง
ใช่เหรอโรงเรียนมันไม่เงยเหรอ
ก็คุณลง
เออโอเมก้าดีลีทอ่ะ
ลงไปเลียแล้วจะเงยขึ้นมาไหม
โอ้
โอ้ย
ลงไปเลียแล้วก็ไม่เงยดิเนี่ย
นี่ไง
เอ้ยปันถนัดด้วยดิ
อุ้ย
แล้วก็ซอย
โอ้ย
แล้วก็ซอยห้าบาท
อุ้ย
โอ้ย
แล้วก็ซอยห้าบาทไป
โอ้ย สิบหก
สิบหกปอเปี๊ยะ
เอา ขอสองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่น
สองหมื่นเฉยเสพไม่ได้
สิบหกแต่สองหมื่นอุ้ยอืมเพลง
โอ้
โอ้เพลง
ตก
หนึ่งเพลง
โอ้
หนึ่ง
สิบ
แบ็
เพลงอะ
สองสองคลิสิบสามสองคลิ
คแบ็คเช้า
อ๋อนี่มันไม่ลุกอ่ะ
ลุกดิ
ลุกพี่ไงตัวนั้นนะตัวลุกอยู่นน
ไม่ได้ด้วยนะ
นี่แล็กก็ซอยห้าบาทอยู่
ต้องอย่ากินนะเว้ยเผื่อได้ใช้
กดดันกดดันเก็บไว้
แล็กก็ซอย
ปล่อยเวียตายวะเนี่ย
บาสเดียวเสียทั้งคืน
นี่
อาจจะถ้าได้คิ
มือสองใบเองนะเว้ย ตูม แต่ว่า
มีซาวมีซาวมือสั่นๆนะครับคุณ
มันต้องปล่อยสักรอบอะเข้าเลย
เฮ้ยรอบนี้ละมึง
อุ้ย
ปล่อยก็โอ้โห
ดอ
ดอโอ้โหได้มือคืน
พี่เดนพี่เดน
ชัวร์ก่อน
บ้าวะ
แวนแวน
บ้าปะวะ
ตกแว่นเหรอ
แวน
ออกพลังแวนนะ
โอ้โห คุณ
บ้าปะวะ พอแล้ว เออให้ได้เล่นบ้าง
อุ้ย อุ้ยเล่นไหมได้เล่นไหม
เอาเล่นอะไรเล่นอะไร
ให้เล่นบ้างให้ได้เล่นบ้าง
ได้เล่นไหม จะได้เล่นไหมไปอย่างนี้
สิบสี่
ขอให้หมื่นห้า
ห้า ขีดเดียว
ควรปล่อยหรือเปล่า
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ทีเดียว
หิวไป
โอ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
ไม่มีอะไรเล
มืดมนมืดมน
โอ้โห
ย
เหงา ใบ
วงแห่งความมืดมน
โอ้โห
โหดอ
เอาเยอะเว้ยโอเคว่ะอืม
คุ้มจัด
อืมแล้วลุก
เอาเว้ยสงครามแวนลุก
เอ้ย
ไป
เฮ้ย เป็นอยู่
ทิ้งเพลง
ทิ้งเพลง
วันไดรนี่
อืม
ห้ามขยับ
วันไดรก็เตรียมเน่เตรียมเน่
ผ่านผ่าน
เตรียมเก็บ
เรียบร้อยดีลิเตอร
กันกันกันก่อน
์
delete n
ไร
โอเค
จาด
เฮ้ยทั้งสี่
น่าทิ้งสามเมื่อกี้
ลง skill เปิดห้าหา
ห้าพัน อ๋อ
อืม
เกรดสองขึ้นไปโรเซเลีย
ห้าพันตีแรงอยู่นะ
แม่งลุกได้อะไรเหี้ย ถ้ามันเสิร์ฟเพลงมันลงเลยใช่ไหม
โห
ใช่ มัน search จาก deck หรือ drop ก็ได้
search เลยปะล่ะ
ลาก่อน
สูสีอยู่สูสีอยู่
เออเดี๋ยว search
ไม่สีแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม่สูสีเลย
skill counter blast
เอาเพลงอื่นไหมเพลงอื่นไหม
ไม่ได้ต้องเอาลุก
ไม่ได้
van ดิวะ
โอ้โห
ไม่โชว์เพลงอื่นบ้างเหรอ
น่าจะล่วง
ให้แฟนคลับ
เดจาวู
เพลงนี้ยังไม่เคยเปิด
เอ้ย
ซูบีฟอ
อะ
เป็นเงินได้เลยวะ
ฮะ
เป็นเงินได้เลย
ได้จั่ว
มันมี
มีสาวบางโพไหมสาวบางโพ
อ่า
ตู้ดีเล็ก
ลง บวกห้าพันเอามาหน่อย
ดีโอดีโอดีโอ
เพราะว่ามีเพลงโรเซเลีย
อือหือ
หวยมือไม่งกันเวฟแรกไม่ได้เลยสัตว์
อุ้ย ยี่แปด
ไอ้เหี้ยแม่ง
หมื่นห้าหมื่นห้าบวกหมื่นห้าเลยพี่เดช
ไอ้ปันสู้ไม่ได้ ไอ้ปันแม่งตีผู้เล่นโดยตรงไอ้เหี้ย
เข้าแล้ว
เหยียบตีนเอา
แค่มันจะกันได้วะ
โอ้ยลุกได้ด้วย
เฮ้ย
คลิกแวนพลังแวน ดอพลังแวน
ดอกพลังแวนเฮ้ยเข้มว่ะเออ
เฮือ
ดีลีเดน
จบกันไประหว่างโรเซเลียกับดิลิเตอร์ทาโกยากิ
ดีลิเตอร์ พลังหมดเพราะเมียโทรมา
เจอกันใหม่
ตรงเดียวกันเลยพี่
สัปดาห์หน้าละมั้ง
เฮียโทรมาเรียบร้อย
นี้ลาไปก่อน bye bye สวัสดีครับ
สบายดีหรือ